สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรดียะ ปะดุกา รหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง วันนี้จะมาอ่านโคลงนิราศนรินทร์ การอ่านแบบร้อยแก้ว โฉมควรจักฝากฟ้ารือดินดีรือ เกรงเทพไท้ธรณินทร์ลอบกล้ำ ฝากลมเลื่อนโฉมบินบนเล่านะแม่ ลมจะชายชักช้ำชอกเนื้อเรียมสงวน การอ่านแบบร้อยกรอง โฉมควรจักฝากฟ้า รือดิน ดีรือ เกรงเทพไทยธรณินทร์ลอบกล้ำ ฝากลมเลื่อนชมบิน บนเล่านะแม่ ลมจะชายชักช้ำชอกเนือง เรียมสงวน